สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักยานอนหลับในกลุ่มเบนโซไดอะซิปีนกันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาเริ่มแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มเลย มีฤทธิ์สั้น ฤทธิ์กลาง แล้วก็ฤทธิ์ยาวค่ะ ตัวฤทธิ์สั้นมี สอง ตัว ได้แก่ตัวแรกอัลปราโซแลมนะคะ ตัวนี้ถ้าทานจะเห็นผลภายใน สามสิบถึงหกสิบ นาที อยู่ได้นาน หกถึงสิบห้า ชั่วโมงค่ะ ตัวอย่างในชื่อการค้าก็จะมีซาแนกแล้วก็โซแลมค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ที่เราพบเห็นกันในท้องตลาด ต่อมาตัวที่สองมิดาโซแลมค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาฉีด จะเห็นแค่ในโรงพยาบาลเท่านั้น ออกฤทธิ์ไวมาก ห้า นาที อยู่ได้แค่ หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมง ตัวต่อมาเป็นฤทธิ์กลางนะคะ ก็จะมี สาม ตัว ตัวแรกได้แก่ลอราซิแปม อันนี้จะเห็นผลภายในครึ่งถึง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็อยู่ได้นานแค่ สอง ชั่วโมงค่ะ ชื่อการค้านะคะ ก็จะมีทราแวน ขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม แล้วก็ยี่ห้ออติแวนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนาด สอง มิลลิกรัม ตัวต่อมาคลอนาซิแปม ตัวนี้จะเห็นผลภายใน หนึ่ง ชั่วโมง อยู่ได้นานถึง สิบแปด หรือ ห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ ชื่อการค้านะคะ ก็จะมีริโวทิล พีนาพิลค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของริโวทิล โคลนาซิแปมขนาด สอง มิลลิกรัม ต่อมาโคบาแซมค่ะ อันนี้จะเห็นผลภายในครึ่งชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมง อยู่ได้นานถึง ห้าสิบ ชั่วโมงเลย นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของเจ้าโคบาแซมนะคะ ขนาด ห้า มิลลิกรัม หรือชื่อการค้าโคบาเมดห้านั่นเองค่ะ ตัวต่อมาเป็นพวกออกฤทธิ์ยาว อันแรกก็คือคอราซาเพตค่ะ อันนี้เห็นผลภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็อยู่ได้แค่ สองถึงสองจุดห้า ชั่วโมงค่ะ ตัวอย่างนะคะ ก็จะมีทรานซีน แล้วก็พอริเซปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างขนาด ห้า มิลลิกรัม ตัวต่อมาคอไดอะซีพ็อกไซด์เห็นผลภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็อยู่ได้นาน หกถึงสามสิบแปด ชั่วโมง ชื่อการค้าก็จะมีเบนพีน อ่า นี่จะเป็นตัวอย่างนะคะ รูปร่างก็คือจะเป็นเม็ดแคปซูล มีสีฟ้าขาวนั่นเอง ตัวต่อมาตัวสุดท้ายนั่นก็คือไดอะซิแปม ตัวนี้จะออกฤทธิ์ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วก็อยู่ได้ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ตัวอย่างก็จะมีเจ้าแวเลียม ขนาด ห้า มิลลิกรัมนะคะ